สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ มาอยู่กับผม VOG-su พร้อมเกม SpeedDrifters วันนี้เราจะมารีวิวเนื้อของตัวรถครับ A Dark Lord คันนี้ มันมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราไปรีวิวกัน ก่อนที่เราจะไปรีวิวนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการเปิดกิจกรรมครบรอบ 5 ปีแจกรถครับทีกับ ISO แบบจำกัดดูว่าเราจะได้ไหม เราไปสุ่มกันเลย ขอให้ได้ ขอให้โดน มาเถอะมาเถอะเพียงอ่ะใครสุ่มแล้วก็สามารถคอมเมนต์ ใต้คลิปได้เลยนะครับว่าสุ่มได้หรือไม่ได้ คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เราก็ทำการเปิดเลยฮะตัว Y เปิดด้วยในของ อ๋อมันสุ่มตัวละครเหรอ แล้วก็เปิดด้วยในของตัว A โอ้ตัวผู้ชายเหรอ มันเหมือนกันไหม มันเหมือนกันไหม แล้วก็ตัวสุดท้าย อ้าว อ๋อรับของรางวัล เดี๋ยวลองดูนะได้อะไร รับของรางวัล อ้าว อ๋อ แสดงว่าไม่มีอะไร <laughs> เอาเรื่อง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับท่านผู้ชม รู้เรื่องครับ ไม่ได้ของครับนะของรางวัลมีทั้งรถทีรถเอแล้วก็เพชร สรุปว่า ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยครับ แต่กูปองครับผม เกลือไปใครได้แล้วก็อย่าลืมมาขิงแล้วกันก่อนอื่นมาสุ่มรถกันก่อน ตอนแรกผมคิดว่าไอ้ตัวรถเนี่ยมันมีแบกเช่านะฮะแต่เอาไปเอามาอ๋อ ไอ้ตัวรถมันไม่ได้มีในของแบกเช่านะฮะ มันมีแบตถาวร กะว่าจะเช่าแล้วก็มาเทสให้ทุกคนดูหน่อยว่าเป็นยังไงเนาะแต่พอดูแล้วสรุปมันไม่ได้มีแบกเช่านะครับมันมีแบกถาวรทีเดียวเลยคือไม่ได้เช่าเล่น เพราะงั้นเดี๋ยวผมจะลองสุ่มแล้วก็ มาเทสให้ทุกคนดูแล้วกันเนาะผมมีเพชรอยู่ที่ 51,000 เพชรนะใช้เพชรไปแล้วประมาณ 1,200 เพชรนะครับตอนนี้ก็ยังไม่ได้นะครับมันมีแบกการันตีด้วยนะครับโดยใช้ในของ แรกอยู่ที่ <coughs> 900นะครับในการแลกนะ โอ้ยเราจะได้อะไรก่อนเนี่ยได้ยากเหมือนกันนะโอ้โห เอาเรื่อง สุ่มไป มา สาเลี้ยง เอาว่ะ ช่างมันประมาณไป ส่งไป รถ เอ้ยค้างตั้งนานนึกว่ารถเอ้ยนึกว่ารถ ยังอีกเหรออุ้ยหมดไปแล้ว4,000อุ้ย5,000เพชรนะฮะหมดไปแล้ว5,000เพชรนะ หมดไปแล้ว5,000เพชรนะยังไม่ได้รถเลยนะอุ้ยอุ้ย อุ้ย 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 หมดไปแล้ว 6,000 เพชรนะครับ โอ้ย 6,000 เพชรยังไม่ได้นะอุ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ 6,000 เพชรยังไม่ได้นะโอ้โหโคตรแพง จริงๆผมก็ไม่อยากจะรีวิวคันนี้นะ หมดไปแล้ว 7,000 เพชรครับทุกคน ยังไม่ได้เลย อุ้ย เฮ้ย โอ้โห 7,000 เพชรยังไม่ได้อะ ตอนนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ โอ้โหโคตรเยอะ โคตรเยอะอะครับทุกคน โอ้โห โอ้โห ได้เก้าอี้ก่อนซะงั้นว้ายตาย อยากจะได้รถไม่ได้อยากได้เก้าอี้อ่ะว้ายตายแล้ว ว้ายตายแล้วหมดไปแล้ว 10,000 เพชรนะครับตอนนี้ยังไม่ได้รถเลยนะโอ้เป็นรถครับเอที่แพงมาก โอ้โห หมดไปแล้วนะ 11,000 เพชรนะ โอ้โห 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 11,000 เพชรอะทุกคนคิดดูดิ แทบท้อ โอ้โห โอ้โห 12,000 เพชร โอ้โห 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 ขนาดไม่ได้เอาชุดแฟชั่นนะเนี่ย แค่รถคันนี้คันเดียวนะ 12,000 เพชร โอ้โห โอ้ย วันครูครูจัดซัดเต็มเลย ดูสิ เราอุตส่าห์หมดไปตั้ง 12,000 เพชร ดูสิ รถมันจะดีขนาดไหน skill ของมันทุกครั้งที่ drift จะมีโอกาส 70% ที่ความเร็วสูงสุด mini boost บวกเป็น 7 กิโลเมตร แล้วจะเพิ่มในของmini boost power เป็น 6% เป็นระยะเวลา 7 วิ skill ก็ไม่ได้ดีอ่ะ skill ก็ไม่ได้เวอร์อลังการเนาะแต่ไม่รู้ว่ารถมันแรงหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราไปอัพรถกันเลยดีกว่าไม่อยากจะพูดครับโคตรเกลือเลยคันนี้ ดูการปรับแต่งในของตัวรถ Dark Lord คันนี้กันเลยนะครับ ในของตัวเครื่องอัพไปทางสายกลางนะฮะส่วนล้อทางด้านซ้ายเลยนะครับเชื้อเพลิงก็ซ้ายเหมือนกันนะครับ ตามด้วยของเทอร์โบมีแค่สายเดียว และอันสุดท้าย M Tank ก็ทางด้านซ้ายเลยนะครับ สายกลาง ซ้ายซ้ายซ้ายเลยนะครับ ในของรถ Dark Lord คันนี้ที่เราเปิดไปโคตรแพงแพงกว่าไอโซอีกแนะนำว่า ถ้าเราอยากได้ชุดแฟชั่นก็จัดได้ แต่ถ้าเราอยากจะเอาแค่รถอันนี้ขอให้ผ่านนะครับ แต่ใครที่ชอบในของรถทรงนี้ก็จัดได้นะ ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างจะสวยอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการ test ความแรงเลยดีกว่า วิ่งด้วยความเร็วตามปกติ จะอยู่ที่ 204.5 โอ้เอาเรื่องเหมือนกันว่ะ ตามด้วยของ CW อยู่ที่ 289.4 นะครับ WCWW เฮ้ย WCW นะอยู่ที่ 293.7 นะครับ ตามด้วยนะของ CWW นะครับอยู่ที่ 310.9 นะ ที่ผม test ให้ทุกคนดูอ่ะผม test แบบไม่ติด skill นะครับ ถ้าติดนะของ skill CWW อยู่ที่ 316.5 นะฮะ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองต่อให้เขาสักประมาณ 10 วิดูนะครับ เนื่องจากว่ารถเรามันแพงเกินหน้าเกินตาไปละสำหรับครับ A นะฮะคันนี้นะ โอ้ยรับไม่ได้ เอาแค่รถอย่างเดียวกำลังตีนะฮะ ยังอยู่ที่ 12,000 เพชรเลยนะฮะทุกคนคิดดู โอ้โหเพราะงั้นเดี๋ยวเราลองดูนะครับ ส่วน skill เท่าที่ผมอ่านมาแล้วนะครับ ในของ skill รถคันนี้สำหรับผมนะ ผมให้อยู่ใน rate พอใช้ได้ละกัน ไม่ได้อยู่ในระดับดีหรอก skill รถคันนี้นะ ที่ผมให้พอใช้ได้นะ ก็เพราะว่า skill มันติดดีถ้า skill มันอ่ะไม่ติดตรงที่ว่าโอกาสติดอยู่ที่ 70% นะ แล้ว skill มันไม่ได้ติดบ่อยๆแบบนี้นะ ผมคงจะให้ skill กากเลยครับทุกคน <laughs> แต่ยังดีนะฮะที่ว่า skill มันติดดีมากครับ ผมก็เลยให้พอใช้ได้เลยละกันนะครับ ส่วนความสามารถก็งั้นๆนะ ความสามารถไม่ได้เวอร์วังอลังการอะไรมากนะครับในของรถคันนี้นะฮะที่เราเพิ่งเปิดไป 12,000 เพชรโอ้ยอยากจะร้องไห้ร้องเลยแตกเท่าที่ลองเล่นดูแล้วนะครับการเลี้ยวการเรดอะไรนะการดิสเก็บในโตก็ถือว่าเก็บในโตได้ง่ายเลยนะครับ แล้วดิสได้ค่อนข้างจะง่ายเลยไม่ได้ยากอะไรมากนะครับ การริดทำเทคนิคนะครับ ส่วนการเลี้ยวพอใช้ได้ครับ การเลี้ยวอยู่ใน rate พอใช้ได้ครับ คือดิสเนี่ยดิสได้ค่อนข้างดีเลยแซงครับแซงครับเมื่อกี้เราดันไปต่อเขานะฮะโดนในของ The Manator ไปเลย โอเคแค่นี้แหละ เดี๋ยวตาหน้าเอาใหม่ ลองจัดใน rank star นึงนะ ว่าจะไหวหรือเปล่าจะเจอใครไม่เจอ เจอคนไทยซะด้วย เดี๋ยวลองดูไหวไหม ใน rank ระดับ legend นะฮะ500แต้มนะ ดูกันไอ้รถคันนี้นะครับ เท่าที่เราอ่าน skill มาเนาะก็คงจะพูดได้คำเดียวว่า มันไม่ได้เหมาะกับด่านเลี้ยง mini boost นะครับ มันเหมาะกับพวกด่านเนี้ยวิ่งทางเรียบๆนะครับ ถ้าเลี้ยง mini boost เนี่ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่า skill ของมันเน้นด้านการ drift ยิ่ง drift ยิ่งเยอะนะครับ ถ้า skill ติดมันก็จะยิ่งแรงนะ แต่ถ้าวิ่งทางเลี้ยง mini boost รถมันจะ ไม่ได้ drift skill มันจะไม่ติด เพราะงั้นรถจะไม่แรงนะครับ เพราะงั้นถ้าเราจะเล่นเราก็เล่นด่าน City 11ยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ มันก็จะ ดีนะครับ แล้วตามด้วยสนามอื่นๆเนาะที่เน้น drift เยอะๆนะครับ ไม่เน้นเลี้ยง boost นะ สนามไหนที่ drift เยอะก็เอาไปเล่นได้เลยนะของ ดัดโลดดัดโลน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 ดัดโลดดัดโลด <laughs> รถอะไรก็ไม่รู้ <laughs> โอ้ยอุบาท โอ้ยอุบาท โอ้ยอุบาทว่ะเฮ้ยโอ้ย โอ้ยไม่แรงเลย <laughs> มันก็แรงแค่นี้แหละฝีมือผมตั้งหากป่วยแตกนะ แพ้ตึงๆไปรอบนี้เดี๋ยวผมจะลองเอามาเล่นในของด่านเลี้ยง boost นะดูว่า mini boost มันเนี่ยจะยาวไหมนะครับ มันก็ไม่ใช่รถในการเลี้ยง mini boost อยู่แล้วเนาะแต่อยากจะลองดูนะครับว่า boost มันยาวไหม ไม่ยาวอ่ะ boost มันไม่ยาวนะแล้วก็ mini boost คันนี้เหมือน ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ เดี๋ยวจะลองเลี้ยง boost ดูนะครับ ไว้รถไม่แรงโดดไม่ข้าม ลองดูนะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค mini boost เท่าที่กดมาแล้วนะครับ อยู่ใน ช่วงที่เรียกว่า พอใช้ได้ <laughs> ในของ mini boost รถคันนี้พอใช้ได้ครับมัน boost มันก็ไม่ได้สั้นเป็นน่าเกลียดอะไรนะฮะ ถือว่า ก็ พอจะเลี้ยง boost ได้อยู่แต่อาจจะต้อง กะจังหวะในการเลี้ยง boost หน่อยนะ เพราะ mini boost มันไม่ได้ยาวเนาะ นี่เห็นปะ boost มันหมดละ ถือว่าเป็น mini boost ที่อยู่ใน rate ที่ยาวพอใช้ได้เลยละกันนะครับ ไม่ได้เลี้ยงแบบดีนะครับ ประมาณนี้เนาะการเก็บในโตเก็บง่ายครับเลี้ยวก็เลี้ยวง่ายดิสก็ดิสง่ายนะครับจากความรู้สึกของผมนะรถเหมือนแปลกมันจะ อืดนิดนึงอืดนิดนึงนะครับ มาสรุปกันเลยดีกว่าดูรวมๆแล้วสำหรับคันนี้ผมให้อยู่ในรถที่เรียกว่า พอใช้ครับ พอใช้ได้ แค่นี้พอครับผมไม่มีอะไรมากยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเดี๋ยวไว้เจอในการรีวิวรถ7สีมณี700,000 EP หน้าบ๊ายบาย